ครับตรงนี้จะเป็นโครงเก้าอี้บาร์แบบหมุนนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าการทำเก้าอี้ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ก็คือเก้าอี้ในแต่ละตัวนะครับที่จะทำงานออกมาให้เหมือนกันนะครับเราได้รูปทรงที่แข็งแรงก็ต้องมีแบบตัวนี้จะเป็นแบบเก้าอี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรวมก็จะรกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเก้าอี้อีกชนิดนึงก็ไม่ได้ใช้นานมากนะครับ ตรงนี้นะครับเหล็กทุกชิ้นก็จะเป็นโครงแบบเก้าอี้นะครับที่ผมออกแบบแล้วทำขึ้นมานะครับ คือบางท่านบอกว่าเก้าอี้ทำยังไงสามารถทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะแยกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวแต่ละแบบเนี่ยนะครับใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้รกนะครับก็เป็นที่ห้อยของไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบที่ทดลองทำขึ้นมานะครับ แต่ว่าบางชิ้นก็ใช้ได้บางชิ้นก็ยังต้องปรับปรุงนะตัวนี้ก็เป็นแบบขาโต๊ะนะครับ แบบชั้นวางของนะครับ ก็จะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทำงานเองแล้วก็จะนานๆก็จะได้ทำทีนึงนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นแบบจับขาเก้าอี้นะครับ แต่ว่าทำอยู่ สาม วันสุดท้ายแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เราก็จะเสียเวลาตรงนี้ไปนะครับนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือแบบขาเก้าอี้นะครับ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่หลาย ๆ ท่านได้สั่งซื้อจากหน้าเพจ หรือว่าในแต่ละร้านที่มีขายกัน ก็จริง ๆ แล้วเห็นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ต้องใช้แบบนะครับ ต้องทำแบบตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นแบบขาเก้าอี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแชมเปญอันนี้ก็เช่นกันนะครับ จะเป็นทรงแชมเปญยังเป็นขาต้นแบบอยู่นะครับนะผมจะใช้เวลานะครับในการทดลองทำขาต้นแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาเก้าอี้บาร์นะครับ แบบหมุนนะครับที่ใส่กับลูกไม้นะครับ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสนะครับ เราก็จะมานำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเราจะทำเก้าอี้จากแบบงานขึ้นรูปเก้าอี้ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆชอบหรือสนใจนะก็สามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการไปทำเก้าอี้ได้นะครับ